<laughs> สวัสดีโซเชียล อาบน้ำแล้วนะจ๊ะ 124.3 เมื่อวาน แล้วไม่ได้กินข้าวเย็นใช่ไหม กินข้าวเช้า ก็กินมื้อเดียวเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ มีไก่ราดซอส ไก่อะ ไก่ทอด แล้วก็ยำไก่อะ น่าจะยำไก่นะ ถ้าคิด หรือไม่ก็ข้าวห่อใบบัวปะ ไม่รู้ว่ามีสองกล่องข้างล่าง ดูไหมล่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นตรงนี้ เมื่อวานไม่ได้ไปว่ายน้ำนะจ๊ะ ใส่มา สระผมแล้วก็ทาโรแลเลทูล่า เอาผมแห้งก่อนไปกินข้าวนะ ตักข้าวให้ชูก้ากิน ส่วนเป็นตอนนี้นะ ดูตักข้าวให้ชูก้ากิน ตักข้าวให้ชูก้ากิน ใช่เลย <laughs> เราผมยาวเท่ากันดีไหม คัน